สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับการทำลายสถิติโลกของรถไฟสวิตเซอร์แลนด์มาฝากนะครับ โดย Rhaetian Railway ซึ่งเป็นบริษัทรถไฟของสวิตเซอร์แลนด์ ประสบความสำเร็จในการสร้างสถิติโลก ด้วยการเป็น The longest narrow gauge passenger train หรือรถไฟโดยสารขนาดเกจแคบที่ยาวที่สุดในโลก ขนาดเกจแคบคืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าเกจก่อน เกจก็คือระยะห่างของรางรถไฟ โดยวัดจากรางด้านในข้างซ้ายจนถึงรางด้านในข้างขวา โดย Narrow Gauge เป็นรางรถไฟที่มีความกว้างของรางน้อยกว่า หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร เช่น รางรถไฟของไทยที่มีขนาดกว้างของราง หนึ่ง เมตร เรียกว่า มิเตอร์เกจ เป็นต้นนะครับ ส่วนบอร์ดเกจหรือเกจกว้าง เป็นรางที่มีขนาดความกว้างมากกว่า หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรขึ้นไป คราวนี้เรากลับมาที่รถไฟสวิตเซอร์แลนด์กันต่อนะครับ โดยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Guinness Book World Records เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า โดยรถไฟเดินทางไปในเส้นทางอัลบูรา โดยใช้ขบวนรถไฟ Capricorn ซึ่งผลิตจากโรงงาน Stadler ของสวิตเซอร์แลนด์ โดยสถิติโลกได้ถูกบันทึกด้วยความยาวถึง หนึ่งจุดเก้าศูนย์หก กิโลเมตร โดยออกเดินทางจากเมืองเพดาเวลาบ่ายสองยี่สิบ และในเวลาบ่ายสามครึ่ง รถไฟก็ผ่านสะพาน แลนด์วอสเซอร์ที่สวยงาม โดยองค์ประกอบต่างๆที่ใช้ในการทำลายสถิติโลก เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นข้อๆนะครับ ข้อแรก รถไฟทั้งหมดที่ใช้ประกอบด้วย ยี่สิบห้า ขบวน โดยแต่ละขบวนจะมีตู้ Capricorn ใหม่ สี่ ตู้ มีความยาวรวม หนึ่งพันเก้าร้อยหก เมตร ข้อต่อมานะครับ Capricorn ความหมายเปรียบเหมือนกับแพะภูเขาที่อาศัยอยู่ในเทือกเขาแอลป์ ข้อต่อมา เส้นทางสถิติโลกจากเมืองเพดาไปเมืองอเวนิวมีระยะทาง ยี่สิบสี่จุดเก้าสาม กิโลเมตร แล้วก็ข้อต่อมารถไฟเดินทางจากต้นทางถึงปลายทางมีความต่างของความสูงที่ เจ็ด ร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ เมตร ผ่านสะพาน สี่สิบแปด แห่ง และลอดอุโมงค์ ยี่สิบสอง แห่ง ผ่านสะพานแลนด์วัสเซอร์ที่มีชื่อเสียง สะพานมีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร และสูง หกสิบห้า เมตร ผ่านอุโมงค์กริฟเฟนสไตน์ยาว หกร้อยเก้าสิบแปด เมตร ซึ่งมีความยาวมากที่สุดในเส้นทางนี้ แล้วก็รถไฟสร้างพลังงานจากการเบรกถึง สี่พัน กิโลวัตต์ รถไฟใช้ความเร็วที่ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการทำลายสถิติ ขบวนรถไฟมีน้ำหนักรวมประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัน ใช้โทรศัพท์สนามในการสื่อสารภายในขบวนรถที่มีความยาวเกือบ สอง กิโลเมตร ในขบวนรถจะมีพนักงานขับรถไฟ เจ็ด คน และช่างเทคนิค ยี่สิบเอ็ด คน เพื่อให้มั่นใจว่าการเดินรถนั้นมีความปลอดภัย ครับ เมื่อเห็นขบวนรถไฟสีแดงๆ ตัดกับวิวภูเขาที่สวยงามของสวิตเซอร์แลนด์ ก็ทำให้ผมได้ย้อนกลับไปถึงตอนเด็ก ที่เส้นทางนี้คือเส้นทางในฝัน ว่าครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาส ก็อยากไปนั่งรถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์ ถ้าท่านไหนเคยไปสัมผัสบรรยากาศการนั่งรถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์มาแล้ว ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ มาบอกเล่ากันได้ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารทางรถไฟได้ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ